ปิดยอด
ยอดการจำหน่ายของทาง Mazda บ้างนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทาง
ใน
Mazda Sales ประเทศไทยนั้นเขาก็ได้มีการเปิดเผยยอดจำหน่ายรถยนต์ Mazda ประจำไตรมาสที่
ค่ะ
3 ของปี 2554 นะฮะหลังจากที่ภาครัฐนั้นได้มีความ ชัดเจนนะ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของนโยบายรถยนต์คันแรกนะฮะแล้วก็ส่งผลให้รถยนต์นั่งสปอร์ต Mazda 2 ทั้ง 2 รุ่น
ค่ะ
ก็พูดกันง่ายๆก็พากันทำให้ยอดขาย Mazda เติบโตขึ้นมาสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับทาง Mazda ด้วยยอดขายสูงถึง 2,708 คัน
ค่ะ
ซึ่งก็มีอัตราการเติบโตที่เพิ่มขึ้นถึง67%นะครับ
ค่ะ
โดยในรุ่นสปอร์ตฮัชแบ็ก5ประตูนั้นก็ขายทะลุถึง 1,208 คัน
ค่ะ
ก็เติบโตเพิ่มขึ้นกว่า 88% นะครับ แล้วก็รุ่น Elegant ซีดาน 4 ประตูที่ขายกระจายถึง 1,500 คันนะครับ ซึ่งก็เพิ่มขึ้นถึง
ค่ะ
52% โดยมียอดขายรวมทั้ง 2 รุ่นนั้นก็ 2,708 คัน
ค่ะ
ถือว่าสูงสุดนะฮะตั้งแต่เปิดตัวเป็นต้นมาครับ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังส่งผลให้ยอดขายในเดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะสูงสุดในปีถึง 3,984 คันค่ะแล้วก็มีอัตราในการเติบโตที่เพิ่มขึ้นนะคะ 36% พร้อมกันนี้นะคะทาง Mazda ยังได้เตรียมส่งรถ Sport Pickup Mazda BT50 โฉมใหม่ค่ะลุยศึกตลาดรถ Pickup ในช่วงปลายปีนี้ด้วยค่ะ ทางด้าน มิสเตอร์โชอิชิยูกินะคะกรรมการผู้จัดการบริษัท Mazda Sales ประเทศไทยจำกัดบอกว่าหลังจากที่นโยบายโครงการรถยนต์คันแรกของรัฐบาลที่มีความชัดเจนไปแล้วก็เลยส่งผลให้ตลาดรถยนต์นั่ง B-Car นะคะรวมทั้งตลาดปิกอัพค่ะมีความคึกคักกันมากขึ้นโดยเฉพาะเลยกับยอดขายรถยนต์ Mazda ที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะทะลุไปเกือบ 4,000 คันเลยทีเดียวค่ะที่สำคัญนะคะในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้หรืออีก 3 เดือนจากนี้ไปนี่แหละค่ะการแข่งขันก็จะเริ่มทวีความดุเดือดกันมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งก็เป็นช่วงของ High Season ของปีโดยเฉพาะในตลาดรถยนต์นั่ง Subcompact แล้วก็ Pick Up นะคะที่กำลังคึกคักกันเป็นพิเศษเลยซึ่งหลายๆค่ายค่ะก็เตรียมตัวเปิดตัวกันนะคะรถยนต์รุ่นใหม่ออกสู่ตลาดโดยทาง Mazda นะคะซุ่มเตรียมความพร้อมในการรุกตลาดไว้อย่างเต็มที่แล้วเช่นเดียวกันค่ะ โดยเฉพาะในส่วนของ Pick Up นะคะ Mazda เตรียมเปิดตัวด้านกลยุทธ์เด็ดๆออกมากระตุ้นตลาดในเร็วนี้นะคะพร้อมกับ Mazda แนะนำด้วยว่าให้จับตามองอย่ากระพริบทีเดียวเกี่ยวกับ Mazda BT50 โฉมใหม่ล่าสุดค่ะซึ่งก็เร่งมืออย่างเต็มที่แล้วนะคะแล้วก็พร้อมแล้วในการเดินหน้าลุยศึกปลายปีนี้
อืม ครับ สรุปยอดการจำหน่ายรถยนต์ประจำไตรมาส 3 ของปี
ค่ะ
นี้นะครับก็คือตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนกันยายนที่ผ่านมาซึ่งทาง Mazda ก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงามเกินเป้าหมายทีเดียวครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังคงรักษาอัตราการเติบโตสูงสุดโดยมียอดขายรวมทั้งสิ้นสูงสุดอยู่ที่เป็นประวัติศาสตร์ทีเดียวก็ 31,847 คัน
ค่ะ
มีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้นถึง 24% นะฮะเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาซึ่งก็มียอดขายสูงสุดเช่นเดียวกันกว่า 25,763 คัน โดยแบ่งออกเป็นรถยนต์นั่งสปอร์ต Mazda 2 ทั้ง 2 รุ่น มียอดขายสูงสุดถึง 19,943 คัน มีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้นถึง17%นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ที่มียอดขาย 17,056 คัน ตามมาด้วยรถกระบะ Mazda BT 50 ที่ยังแรงไม่ตกนะครับ โดยยอดขายเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องถึง 9 เดือน ขายได้สูงสุด 7,534 คัน มีอัตราการเติบโตที่เพิ่มขึ้น ถึง73%และที่กำลังแรงขึ้นเรื่อยๆ ก็คือรถยนต์นั่งสปอร์ต All New Mazda 3 โดยเฉพาะรุ่นเครื่องยนต์ 2,000 cc นะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้ยอดขายรวมของ Mazda 3 นั้นสูงถึง 4,338 คัน เติบโตเพิ่มขึ้นถึง 2% นะครับสำหรับรถยนต์ประเภท
ค่ะ
premium car ที่ ประกอบโดยด้วยสปอร์ต crossover สุดหรู 7 ที่นั่ง
ค่ะ
ก็คือ Mazda CX-9 นะครับ และก็รถสปอร์ต
ค่ะ
roadster เปิดประทุน รวมกันแล้วก็อยู่ที่ประมาณ
โอ้
32 คัน
ยินดีด้วยกับ Mazda ค่ะปิดไตรมาส 3 ไปอย่างสวยงามเลยนะคะด้วยตัวเลขที่เพิ่มขึ้นเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามความเคลื่อนไหวจาก
สวนกระแสจริงๆ ครับ
BMW ใครที่รอดูอยู่กับซีรีส์3ใหม่ 2012 นี้นะคะพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ยินดีในโอกาสครบรอบรายการ Auto Today by ravipol โดยบริษัท Mitsubishi Motors Thailand จำกัด ขอแสดงความยินดีในโอกาสครบรอบรายการ Auto Today by ravipol โดยบริษัท Hyundai Motors Thailand จำกัด
ขอบคุณคนไทยที่เชื่อมั่นในรถยนต์ฮุนได
4 ปีที่รถยนต์ฮุนไดอยู่บนถนนเมืองไทยถึง 10,000 คัน ขอบคุณคนไทยสำหรับความเชื่อมั่นและไว้วางใจ ให้ฮุนไดเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนไทย
ใจนับล้านล่องลอยไกล ใจถูกความฝันพัดพาไป ใจเล็กๆหลงทางอยู่กลางโลกฝัน เพราะตัวเธอนั้น ไม่เคยพลิกดูใจ เมื่อตัวกับใจห่างชีวิตก็พลันเปลี่ยน ที่เคยสุขก็มีแต่ทุกข์ใจ
พลิกทุกข์เป็นสุข เริ่มที่ใจรู้จักพอ
ต้องเริ่มจากพลิกใจ
เหมือนที่โครงการรักป่าสร้างคน
พอ
84 ตำบลวิถีพอเพียง ได้พลิกใจคนสำเร็จมาแล้ว มาร่วมพลิกใจกับปตท.
Taladrod .com แตกต่างจากที่อื่นอย่างไร
รถ .com แตกต่างจากที่อื่นเพราะเราเร็วจากที่คุณเลือกรถคันที่ถูกใจได้แล้ว แล้วคุณมั่นใจว่าเครดิตของคุณผ่าน taladrod .com สามารถจัดการเรื่องการซื้อขายและสำรองเงินให้คุณได้ค่ะ เราสำรองเงินให้กับผู้ขายก่อนค่ะ จึงทำให้การซื้อขายนี้จบลงภายใน 1 ชั่วโมงค่ะ ไม่อยากพลาดรถคันนี้ติดต่อ taladrod .com สิคะ
www.taladrod.com 02 251 0602 คิดจะซื้อขายรถบ้าน รวดเร็วปลอดภัย ต้อง taladrod .com
ผมเป็นคนใส่ใจสุขภาพครับ เพราะด้วยหน้าที่การงานที่ต้องทุ่มเททั้งร่างกายและสมอง ยิ่งต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ เคล็ดลับของผมไม่ยากเลยครับ ผมเลือกทานสาหร่ายเกลียวทองเฮอร์บาเล่เป็นประจำทุกวันครับ เพราะอุดมไปด้วยโปรตีนเข้มข้น วิตามิน แร่ธาตุ สารต้านอนุมูลอิสระ และกรดอะมิโนครบทั้ง 18 ชนิด ที่มีส่วนช่วยในการบำรุงร่างกายและสมอง ภูมิคุ้มกันดี ชีวิตคุณก็มีความสุขได้ครับ โดยสาหร่ายเกลียวทองเฮอร์บาเล่ใส่ใจสุขภาพใช้เฮอร์บาเล่
สาหร่ายเกลียวทองเฮอร์บาเล่ โทร 088 492 0056 ถึง 58 และ 02 567 3939 ซื้อขายรถบ้าน รวดเร็วปลอดภัย ต้อง taladrod .com โทร 02 251 0602
ช่วงที่ 2 ค่ะ กับ Auto Today by ravipol นะคะ ตามต่อกันเลยกับความเคลื่อนไหวจาก BMW ซึ่งก็เผยโฉมมาแล้วนะคะ
อือฮึ
อย่างเป็นทางการตัวจริงค่ะ
ครับ
พร้อมกับ M Sport Package ด้วยนะคะ เรากำลังพูดถึงตัวนี้เลย BMW Series 3 ใหม่ค่ะ ด้วยรหัสตัวถัง F30 นะคะ เป็นเจเนอเรชันที่ 6 แล้วค่ะ หลังจากที่รุ่นแรกเขาเปิดตัวไปในปี 1975 นะคะ
กี่ปีแล้วเนี่ย
1,900 อุ๊ยยังไม่เกิด
แน่ใจนะ
<laughs> แล้วก็มียอดขายทั่วโลกที่มากกว่า 12 ล้านคันเลยทีเดียวค่ะ พร้อมกับทำตลาด 11 กุมภาพันธ์ปีหน้านี้แล้วนะคะ ตัวถังเข้ามาแบบยาวกว่าเดิม 93 มิลลิเมตรนะคะ ฐานล้อเนี่ยอยู่ที่ 2,810 นะคะ ยาวขึ้นมา 50 มิลลิเมตรค่ะ
อืม
ส่วนความกว้างนะคะ ล้อหน้าแล้วก็หลังเนี่ยเพิ่มขึ้นมาข้างหน้าอยู่ที่ 37 หลังที่ 47 มิลลิเมตรค่ะ
อืม ครับ
ที่นั่งด้านหลังนี่นะคะ มีที่วางขาเพิ่มขึ้นค่ะ 15 มิลลิเมตรค่ะ ส่วนที่ว่างเหนือศีรษะนะคะ เพิ่มขึ้นมาอีก 8 มิลลิเมตร แล้วก็ด้วยความพยายามค่ะในการลดน้ำหนักของเขาทำให้ซีรีส์ 3 ใหม่นี้นะคะ เขาเบากว่ารุ่นเดิมถึง 40 กิโลกรัมค่ะ
ครับก็ในรู้สึกจะถ้าในงานมอเตอร์โชว์ปีหน้าผมว่าน่าจะได้เห็น
อ๋อ
BM Series 3 F30 ตัวนี้นะครับ
ช่วงกลางปีนะคะ
ใช่ครับ ที่เขาตั้งใจไว้จะมาทำตลาดทั้งหมดเนี่ยก็คือ4รุ่นนะฮะเป็น4 รุ่นเครื่องยนต์ในตระกูลที่เรียกว่าเป็น
ค่ะ
Twin Power แล้วก็แบ่งเป็นแบบ ที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินแล้วก็เครื่องยนต์ดีเซลอย่างละ2นะครับมาพร้อมกับ2ระบบส่งกำลังก็คือเกียร์ธรรมดาก็เดี๋ยวนี้เกียร์ธรรมดาไม่ใช่5จังหวะแล้วนะฮะเป็น 6จังหวะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ8จังหวะครับ
เอาสิ
นะฮะโอ้นะพูดกันง่ายๆก็คือรถรุ่นเบนซินเนี่ยก็ประกอบไปด้วยรุ่นย่อยเขาก็จะมี328i
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็ 335i นะครับ
ค่ะ
ทั้งคู่เนี่ยมีระบบที่เรียกว่าเป็น Efficiency Dynamic นะครับ
ค่ะ
328i ก็ใช้เครื่องยนต์4สูบ Direct Injection Twin Turbo นะฝาสูบแบบ Double Vanos นะครับ เป็นแบบก็เป็นคล้ายๆกับเรียกว่าแปรผันนี่แหละครับก็คือเป็นการแปรผันแคมชาร์ปแล้วก็เป็น
ค่ะ
Valvetronic นะครับก็วาล์วแปรผันนั่นเองนะ
อืม
แล้วก็ให้แรงม้าก็อยู่ที่ประมาณ240แรงม้าแรงบิด
ค่ะ อืม
35.66 กิโลกรัมเมตร
ค่ะ
เริ่มกันตั้งแต่ 1,250 รอบไปจนถึง 4,800 รอบต่อนาที
ค่ะ
แล้วก็อัตราเร่งจาก0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ก็ประมาณ 5.9 วินาทีครับ
โอ้ ค่ะ
Top Speed ก็คือความเร็วสูงสุด 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในรุ่นเกียร์ธรรมดา
ค่ะ
6 จังหวะแล้วก็เกียร์อัตโนมัติมีอัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ 15.6 ไปจนถึง 15.8 กิโลเมตรต่อลิตรครับ
ค่ะ
ก็ไม่ต่างเท่าไหร่ประหยัดกว่ารุ่นเดิมประมาณสัก
อืม
11% ครับ
โอ้ก็ดีขึ้นนะคะ
แล้วก็พอมาอีกตัวหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
รุ่นเดี๋ยวรุ่น 335i เนี่ยซึ่งก็ใช้เป็นเครื่องยนต์
ค่ะ
6 สูบเรียง เทอร์โบนะครับมีแรงม้า 306 แรงม้าแล้วก็แรงบิด 40.7 กิโลกรัมเมตร
ค่ะ
เริ่มกันที่ 1,200 รอบไปจนถึง 5,000 รอบต่อนาที
ค่ะ
อัตราเร่งก็0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 5.5 วินาทีโอ้กระพริบตา
โอ้ ค่ะ
5 ครั้งนะฮะ
ค่ะ
Top Speed ครับ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอัตราการสิ้นเปลืองก็อยู่ที่ระดับ 12.6 ไปจนถึง 13.6 กิโลเมตรต่อลิตรครับ
คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่างรุ่นที่ชาวยุโรปให้ความสนใจก็คือ 320D
ครับ
Efficient Dynamics นะคะที่มีกำลังสูงสุด
ครับ
163 แรงม้าค่ะแล้วก็ในรุ่นมาตรฐานอยู่ที่ 184 แรงม้านะคะก็จาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยใน 7.5 วินาทีค่ะความเร็วสูงสุดลงมานิดนึง
ครับ ตัวเขาใหญ่หน่อยวันนี้ฮะ
ใช่ 235 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะก็จิบจิบน้ำมันไปค่ะเฉลี่ยอยู่ที่ 22.22 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ
นี่น่าสนใจทีเดียวฮะ
ปล่อยมลพิษในไอเสียอยู่ที่ 118 กรัมต่อกิโลเมตรค่ะส่วนในรุ่น Efficient Dynamics 163 แรงม้านะคะสมรรถนะลดลงมานิดนึงคือจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่นะคะทำได้ 8 วินาทีค่ะความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 230 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่เขาจะเด่นเรื่องของความประหยัดแล้วก็ความสะอาดค่ะโอ้ตัวนี้น่าสนใจมากจิบน้ำมันใช้คำว่าจิบเลยนะ 24.4 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะแล้วก็ปล่อยมลพิษ
ครับ
109 กรัมต่อกิโลเมตรค่ะ
หลังเปิดตัวไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการเสริมตลาดนะฮะด้วย3เครื่องยนต์ใหม่ก็คือ1เครื่องยนต์เบนซินแล้วก็2เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประกอบไปด้วย 320i เบนซินนะครับ 2,000 ซีซี twin turbo 184 แรงม้าแรงบิด 27.5 กิโลกรัมเมตรแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบเนี่ย116 แรงม้าแรงบิด 26.5 กิโลกรัมเมตรในรุ่น 316D นะครับ
ค่ะ
แล้วก็143 แรงม้าแรงบิด 32.6 กิโลกรัมเมตรเนี่ยในรุ่น 318D นะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นอาจจะมีรุ่นอื่นตามมาอย่างเช่นพวกดีเซล 6 สูบรุ่น X Drive นะครับขับเคลื่อน4ล้อรวมทั้งรุ่น Active Hybrid 3 นะครับซึ่งก็จะใช้เครื่องยนต์เดียวกับ Active Hybrid 5 ครับ
ส่วนในรุ่น Full Hybrid นะคะของซีรีส์ 3 ใหม่เขาจะใช้เครื่องยนต์เบนซิน 3,000 ซีซี Twin Turbo 306 แรงม้าค่ะ ก็จับคู่กันมากับมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ขนาด 54 แรงม้า ตัวนี้จะติดตั้งนะคะ รวมอยู่กับชุดเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะค่ะ ให้กำลังสูงสุดรวมแล้ว 340 แรงม้านะคะ แรงบิด 45.8 กิโลกรัมเมตร ส่วนเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ 15.6 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ
สำหรับซีรีส์ 3 ใหม่ก็จะมีระบบ Driving Experience Control นะครับซึ่งก็แบ่งเป็น 3 โหมดย่อยนั่นก็คือ Comfort Sport แล้วก็ Sport Plus นะฮะพร้อมEco
ค่ะ
Pro นะหมายถึงช่วยลดอัตราการสิ้นเปลืองลงได้ประมาณ
ค่ะ
20% ตัวถังที่เป็นซีดานเนี่ยก็ใช้ระบบกันสะเทือนหน้า Double Joint นะครับแล้วก็ strut แล้วก็มีปีกนกอลูมิเนียมด้วยนะฮะลดน้ำหนักกันอุตลุดเลยนะไม่ให้น้ำหนักมาก
ค่ะ ค่ะ
ด้านหลังก็เป็นแบบ multi-link แล้วก็เป็นครั้งแรกกับ3แพ็กเกจให้เลือกก็คือมี
ค่ะ
Sport Line นะครับ
ค่ะ
Model Line แล้วก็ Luxury Line นะครับ
ค่ะ
ก็ให้เจ้าของรถเนี่ยไปตกแต่งรถของตนเองได้ตามใจชอบด้วยเหมือนกัน
นอกจากนี้นะคะยังมีชุด M Sport Package ค่ะ ลดความสูงของตัวถังลง 10 มิลลิเมตรนะคะ เหล็กกันโคลงก็ทำใหญ่ขึ้น ล้อ M เนี่ยนะขนาด 18 หรือว่า 19 นิ้วค่ะ ส่วนปลายท่อไอเสียโครเมียมนะคะ ตัวถังมีสีพิเศษเลย ส่วนภายในคุณผู้ชมคะตกแต่งแบบสปอร์ตนะคะ แล้วก็มีออปชันอื่นๆให้เลือกอีกเยอะ อย่างเช่นในส่วนของช่วงล่างนะคะ พิเศษ Adaptive M Sport นะคะ ระบบแสดงข้อมูลบนกระจกหน้า Head Up Display
ครับ
ระบบข้อมูลความบันเทิงค่ะ Connected Drive นะคะ
อือฮึ
Active Cruise Control นะคะ ระบบ Stop and Go ระบบช่วยจอดข้อมูลการจราจรแบบ Real Time แล้วก็ระบบเตือนการเปลี่ยนเลนด้วยค่ะ
ครับการผลิตก็จะมีขึ้นในโรงงานในเมืองมิวนิกนะครับแล้วก็มีเขาเป็นตัว
ค่ะ
Regens Block
ยูเจนเบิร์ก
Regenberg หรือใช่ไหมฮะอ๋อใช่
ค่ะ ที่เยอรมันใช่